เราเมาแล้ว
อ้าว พ่อใหญ่พงเมาเลยติ เอ้า คือว่าซั่นบัดนี้ เมาไวแท้ ใช่ว่าอยากกินตำหมากหุ่งว่ะ ให้ทองมาเฮ็ดสู่กินแน่เพิ่นว่า ข่อยก็ให้มาเฮ็ดแหละ เก็บใส่กระสอบแม่นี่พร สิซื้ออีกนี่ ซื้อถ่านนำลาวก่อนพี่น้อง ลงมาเบิ่งถ่านนำลาวเลยนี่เด้ โอ้ เลือกเอาตัวดีๆ เด้อ ทองเด้อ เราไปใส่ขี้ฝุ่นให้เฮานี่ตายโลดได้ เอากระสอบมาละ พร นางทองเฮ็ดโลดทอง มันจิหล่อหลายอยู่บ่
หลายอยู่
อีหลีบ่ แล้วสิได้มาขุดจิหล่อแล้วบัดนี้ คันว่าจิหล่อหลายแถวนี่เนาะ เออ มันหยังอะนะฮะ ล้างก่อนนั้นนี่เด้ นั่นน้ำฝนนี่เด้ นี่ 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 ล้างโลด เอาลุงพงเด้
เรียกกำลังไปจีบอีนายเด้
ลุงพง อันนี้บ่ของกินแลงน่ะ อันนี้ของกินแลง บ่พร
เฮากินแหละ
แล้วเลย
เหลือแต่อีพ่อ
ว้า เฮียพงนอนอยู่ในบ่ พ่อใหญ่พง เมาบ่ เมาบ่ ได้เงินแล้วเมาเนาะ ขายถ่านข่อยว่าหมู่บ้านนี่
ขายไก่เด้
ขายอะไร
จับไก่เฮาไปขาย
เออ แข่งพ่อเราจังเมาเนาะ ซั่นเนาะ
โอ้ย บ่ได้เงินนำจะกิน
ทองห้องเราเหรอนี่ นี่ นางทองอันเอาหมากหุ่งมาตำให้กินเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีอันหมากอึหวานเพิ่นขออยู่นำข่อย ขอเอามาให้พ่อแน่ เพิ่นเอากินโลด เอามาโลด ข่อยละบอกเนี่ย อึหวานกับตำบักหุ่งนี่ นี่ เอามาครบเบิด ปลาแดก หมากเผ็ด แป้งนัว เฮ็ดเลยทอง
สบายดีจ้าป้าลุง
ให้พรอันนั้นถ่านั่น เฮ็ดแล้วเลย นี่ นี่ เอาซ้ำเอาออก ให้เรานั่งกินอยู่นี่ เอาใส่ถ้วย ห้องเรามานั่งกินเราเมา ได้ขายไก่แล้วก็ขายถ่าน
เมาแล้ว
เออ ขายถ่านส้มเด้อทองเด้อ เงินขายไก่บ่พร
จับไก่เฮาไปขายตัวหนึ่ง
เออ
ไก่ผู้ใหญ่เฮาน่ะ
เออ นี่ นี่ นี่ละ อ่ะ เก็บใส่ใน อ่ะ อันนี้ นี่ นี่ จะเอาอันน้อยๆ ลาย
ตามหลังตัวนี้
บ่ เออ
เลือกก้อนนี้ก่อน
เออ เอาก้อนน้อยก่อนบ่ เก็บใส่ เก็บใส่ สิซื้อนำนี่ ใส่สองกระสอบก็สิ เอาเมือสองกระสอบ
จะมันสิได้หรือบ่
ได้สองกระสอบได้ ข้อยกะว่าได้ได้นี่ได้
เราเมา เราบ่ได้มาแบกมาอีก
เออ เชือกเราก็บ่มีแม่นบ่ ตายแล้ว เชือก เอาเชือกใส่ เอาปออีกแล้วเนาะ มันไปหาเชือกหาหยังมา เมาแต่เช้าๆ พู้นบ่ ป้าโต เราไปกินกับผักกับบักแนทนะ
จักไปเลี้ยงไป
ฮะขายไก่เลี้ยงเขา ไปเลี้ยงผู้ใดนะฮะหมดแล้วบ่เงินนะ
บ่ได้น้ำจะกีบ
โอ้โหจะเป็นเราบ่เป็นตาสานเนาะเป็นพวกเฮ็ดนะ เฮ็ดแน่นอนก็เฮ็ดแทนที เล่วานเนี่ยข่อยเว้าเด้อเขาว่าซื้ออันนั้นให้บักพรนะแม่ข่อยว่าซื้อหยังก็ไปให้มันกินนะแม่
เฮาแล้วบอกว่าเอามีมานำเด้อ
เห็นบ่ไข่นะข่อยให้นั่นไข่10หน่วยข่อยให้นั่นดีอยู่ที่ไข่นะ เออ ผากไข่ให้เพิ่นวานเนี่ย ลุงพงขึ้นไปเอาเงินค่าทานดิ ฝากไข่ให้ท้าวพรกิน เห็นว่าข่อยอันนั้นเขาก็ยังมีของกินของอยากให้เจ้าอยู่พรเลย เอาใส่รถลาบ่ทุบก็ได้ดอกโอ้ยหมดหมดหมดอ้าว
ไปนั่งอยู่หมด
โอ้ยหมดตัวหนามพูดตับมัน
พวกหมดทางมัน
หมดคันได้นี่หมดอันนี้
หมดแดง
เออนี่ได้เสือกนี่เสือกป้อนี่มีแล้วนี่ เราหามาแล้ว
หาแต่มื้อเนาะพุ่น
ทุบใส่ เก็บทานให้พอได้เงินพอเลย ก็ลืมเอาเงินลงมามันขึ้นไปเอาเองโหลดพอได้เงิน โซ่ยัง ขึ้นไปเอาเองโหลดสองสอบก็50,000แหละ ขึ้นเอาเองโหลด นี่คืออันขึ้นไปพอบข่อยนี่มาบัดมากะ อันย่างลงมาเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่จะกล้าไปใช้แล้วเฮาเสี่ยง
เสียวหยัง บ่
เจออีกสุดสองหลาบเลย
เห็นพี่ปอบอีกดิ
มามื้อน่ะเด้มาลงมาค่ำมื้อน่ะเด้ มาผู้เดียวเฮา มาแล้วจะบอกซ้ำแยกอะไร เจอเฮาก็บ่กล้าไปใช้เลยเดี๋ยว
เห็นแสงบ่มาค่ำแห้งบ่
ทั้งกลางเว้นทั้งยางลงมาผู้เดียวเฮา ตื่นเช้า
บ่อันนี้ก็บ่ได้ค่ำแห้ง
มื้อน่ะเฮาตื่นเช้าลงมาจากเฮือนบ่แน่เฮาก็ย่างลงมา
ประมาทันอยู่ตี
บ่อยากกล้าไปใส่เลยเดียว หลาบเลย
ญาติมันบ่
<laughs> เฮ็ดหลายเทื่อแล้วก็สิบ่อยาก
ย่างแสงเออ เห็นแสงพี่ปอบอีกบ่ นั่น
เห็นที่สองเด้
เห็นเถื่อเออเห็นเถื่อที่สองเลยเนาะ เอาเก็บใจเดียวให้นางทอง
เลยบัด
เออหลาบได้เลยแหละหันเห็น
ที่สองแม่นอยากหลาบเลย
เห็ดแซ่บๆแล้วบ่ท้อง
บ่เคยเจอก็มาเจอ
เด้นี่เอาใส่จน หมดมังหุงนะ ห้องแล้วมากินไทย น้ำก็บ่ได้ตรงเนาะ
แม่น้ำทอง
ใช่
ตุกนั่นเด้
นั่นกระตุกนะทอง น้ำกินชุมโตบ่แม่นบ่อันนั้นเนาะ
เอานั่นน่ะ
ຝົນມາກັນລົ້ນຄືເກົ່າຫັ້ນບໍ່? ຄືບໍ່ໂຕ່ງເອົາໃສ່ອັນໂອ່ງດຳນີ້ໄວ້ເນາະ ທອງເນາະ ມັນຈັ່ງຫຼາຍເນາະ. ເອີ ລືມເອົາອາຫານແມວໃຫ້ລູກແມວລາວກິນເນາະ. ຮ້ອງລາວໂດນນະ ລຸກມາແລ້ວວ່າຢາກກິນຕຳຫຸ່ງ.
ພໍ່
ກິ້ມຫອຍເນາະ ໃສ່ນຳກໍແຊບເລີຍເນາະ.
ພໍ່
ເອີ ຮ້ອງດູ
ມາກິນສົ້ມຕຳນີ້ ມາຫຸ່ງ.
ເອີ ເອົາໃສ່ຫອຍນຳ. ເອີ
ຄົນນັ້ນວ່າຢາກ ເອົາມາກິນໄດ້ແມ່.
ອັນນັ້ນວ່າຢາກ ຢາກເນາະ. ພອນມາ ພອນມາ ມາ ມາ ມາລ້າງມືນີ້ ມາລຸຍກ່ອນນີ້. ເອີ ເອີ ຫອຍນະ ເອີ ເຮັດໃສ່ລົດທອງ. ເພິ່ນຟັງເພງເສີຍບໍ່ນະ ເພິ່ນຄຽດບໍ່? ບໍ່ແມ່ນຄິດຮອດແມ່ນາງທອງບໍ່?
ແຕ່ຂ້າເຫັນນັ້ນ ແມ່ເຮົາດຽວນີ້ເມົາຄູ່ມື້ຄູ່ມື້.
ບໍ່?
ຈັກເປັນແນວໃດ?
ເຫັນຢູ່ໃນໃສ?
ໂທລະສັບ.
ເຫັນຕະຫຼອດນະ ຢູ່ຫັ້ນບໍ່ແນ່ນະ. ກັບເຫັນໃນໂທລະສັບແມ່ນ້ອຍເອົາໃຫ້ລາວເບິ່ງເດ້.
ເອີ
ແຕ່ຂ້າມື້ນະ
ນີ້ຫັ້ນບໍ່ເຮັດ
ໃຫ້ເບິ່ງ ລາວກິນຄູ່ມື້ເລີຍ.
ແລ້ວເຂົາເບິ່ງໃນຄລິບເຮົາເດ້.
ກິນຄູ່ມື້ລາວ.
ລາວຄິດຮອດແມ່ບໍ່?
ຈັກແຫຼະ ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້.
ຂ້າເຫັນເພິ່ນເບິ່ງຄລິບເມຍເພິ່ນນີ້ໄດ໋.
ຄິດຮອດພາຕົວບໍ່ລອດ.
ເອີ ຄິດຮອດແລ້ວບໍ່ພອນ? ເມົາຊຸມື້ບໍ່? ຮະ?
ກິນແບບບໍ່ຖອຍເລີຍ.
ກິນເຫຼົ້າແບບບໍ່ຖອຍເລີຍແມ່ນບໍ່? ລາວຢາກເມືອບ້ານວ່າລາວກະເນາະ ລາວກະຄືຊິຄິດຮອດເນາະພອນເນາະ. ມັນໄດ້ບໍ່ອັນນີ້ຮະ? ບໍ່ເອົາກະຢ່ານີ້ຮະ ມັນໜັກອັນນີ້ຮະ. ເອົາກ້ອນມັນເປັນກາບອັນນັ້ນນີ້ ເດ້ໆໆ ໂອ້ ກົມໆ ໃຫ້ມັນງາມນະ. ເອີ ເອົາໃສ່ທາງໜ້ານັ້ນ
ຈະຢາກເຕັມເລີຍ.
ເອີ
ມີ
ເອົາສອບດຽວກ່ອນກໍໄດ້.
ມັນບໍ່ມີຫຼາຍ.
ເອີ
ລະບໍ່ໄປເກັບ.
ໄດ້ຢູ່ອີກສອບໜຶ່ງຄ່ະ ເດ້.
ຄ່ຳ.
ມັນຄ່ຳ
ຢ້ານຄືກັນເດ້ເວີຍ. ບໍ່ກ້າຍ່າງ
ແລ້ວກໍໃສ່ລົດຕົວນັ້ນກໍ ກໍຫຍິບເລີຍ. ເອີ ຄ່າເພິ່ນເບິ່ງຄລິບບໍ? ເພິ່ນເບິ່ງຄລິບເມຍເພິ່ນ ແລ້ວກໍກິນເຫຼົ້າມາຄູ່ມື້ເລີຍບໍ່ພອນ ບັດນີ້? ເອີ ແນວນັ້ນບໍ່ພອນ? ລາວຊິຄິດຮອດເມຍມັ້ງເນາະ ເບິ່ງໝົດເນາະ.
ຊິແມ່ນຕິ.
ເອີ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳບັກຫຸ່ງຈະມີຫອຍ ມີໝາກເອີ ໝາກກະທິນ ຜັກພີ່ນ້ອງ ກິນກັບ ພໍ່ຂ້ອຍກໍຍັງເມົາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳເສຍແລ້ວໄປມາຈົມຢາກ ຫາກບໍ່ລົງມາເມົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລອງໄປຖາມລາວກ່ອນເດ້. ປ້າໂທ້ ຫົກປານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เพาะมานะแม่กินตำนะเพาะ
กินแล้วผมเมาลูก
<laughs> เราเมาแล้วพี่น้อง
เมาอยู่
ปนว่าจมอยากตามเราบ่เมาก่อนเลยเนาะเจ้ากะ
เมาก่อนแล้ว เอาได้
เธอทางไม่น้อยกะ
เวียนมาหาเนาะ
ยิบทานสิซื้อทานน้ำเราเมื่ออีกพี่น้องเอ้ย
เออ
สิซื้อทานเมื่ออีก
เมาอยู่เพิ่นคิดฮอดเมียเพิ่นได้เบิ่งหม่นหาเนาะคิดฮอดแม่นางทองอยู่ทองเลย คิดฮอดกระเช็ดจักเช็ดได้เนาะ
เลย
เมื่อบ้านก็เมื่อบ่ได้แล้วก็ตะกะบะเราอยู่
เข้าบ้านบ่ได้
เข้าบ้านบ่ได้บัดนี้เนาะ เขาเว้าให้ฟังอยู่บ่ทองไทบ้านเขาเว้าจังไดโลก
เขาว่ามีแต่อันพอเขามากะจักเขาจักเขาก็ว่า
เอออันนั้นเห็นพวกอันนั้นพวกรถสองแถวเว้าช่วยฟังพ่อเจ้าเข้าบ้านบ่ได้เขาบ่ให้เข้า
ลุง
เขาอะไรงี้
เขาสิไล่ยิง เขาเว้านะ
ลองดีกว่า
เขาเว้าพังอยู่รถสองแถวนั่นเขา
ลงเทนะบ่
เออ น้องสาวเรา ก็ขับรถคือกัน
เข้าไปก็เจ็บโตแท้เลย
เข้าไปกันเราบ่กล้าเข้าไปเลยเข้าไปกัน เราสร้างวีรกรรมไว้ในหันได้เฮ็ดได้เนาะทอง
โดย
นี่คือเขา
มาพี่กับแม่เราบ่สะดวกดอกมาพี่กะ
เราบ่สะดวก
อยู่ผัดอยู่ดินเราเองอยู่เฮือนเราเอง
เออ
นี่มาพี่ผัดอยู่อันนั้นบัดเราไรนี่กะเดี๋ยวฮุบไปคือเก่า
แม่น เออ
อยู่พุ่นแล้วสะดวก
เออแม่นแม่นแม่นน่ะบ่ดินเราเอง
ไห้ก็มีไปปลูกผักปลูกหญ้าเพชรแล้วก็ยังเป็นแล้วพอได้กินเลย
อันนี้แม่มึงดูได้พอเลยเครื่องนุ่งเราสะอาดได้เนาะทอง
เครื่องบักกูนาก็ขาวเบิดแล้วซักบางเทื่อข้อยก็ซัก
เออ เออเขาเห็นอยู่ขาวหมดนั่นเราซักเครื่องนั่น เราสะอาดได้เนาะแม่มึงนะทองเนาะ
โดย ผ้าห่มแล้วก็เอาไปตากเปียกอะ
เออห่าน ลาวหันได้
โดย หากมีแต่เตาถ่านเราและอันเตาถ่านเราหามีเราดังไฟมีแต่ฝนตกมันเปียก
บ่ซื้อเคียงให้เรา เอาเคียงกับอันแล้วกับพื้นกองกองกองไว้ให้เราแล้วก็ มุงอยู่หม่องกันครัวแล้วน่ะเนาะ
แล้วถ้ามีเคียงแล้วก็ดังอยู่ดังอยู่กองจีรางของเฮือนป้านั่นแหละ
เออ
อันนั้นบ่เปียกได้จ้ะ
บ่มีเคียงบ่นั่น
เคียงมีแต่เดียวอยู่เทิงเฮือน
เออ
แม่เขาเราเอาขี้หินไปตั้งหมองสามเหลี่ยมแล้วก็
เออ
ข้างหม้อ
บ่ได้ซื้อเคียงให้เราเด้อบ่เจ้าเมื่อเด้อ
โดย
ถามเบิ่งราคาเอาหยังไปอันค่า ไปถามเบิ่งมันสิ40-50,000 กีบนี่นะบ่ได้แพงดอกเคียงหั่นแม่นแล้วว่ะ
แล้ว
แล้วแล้วบ่ มัดเลยไปอันขึ้นไปเอาเงินเลยบ่พร มันจะ บ่ค่ำเนาะ ดีกว่ามึงถามมันค่ำขึ้นไปเอาเงินโลดเราเมาเลย มึงจะเอาเงินโลดใส่ถุงโลด ได้สอบเดียวบ่
ชอบเดียว มันมีแต่ทางคนไงเดี๋ยวเก็บเอาแต่คนไง
อืม เรียกคนก็ได้
แต่ยังหัวนี่ ไปบอกอีทองไปกินเหล้าเฉย
อยากกินตำบักหุ่งทองก็เห็ดมาให้เลยเด้
<laughs> ไปกินเหล้าแทนหมดดิ
ไปกินเหล้าแทน เราเครียดบ่พรเบิ่งหมด อามไปป้าไปอยู่รถกูไปหลับอ่ะ เดี๋ยวไปรถเดี๋ยวค่อย ขึ้นไปนั่งท้องเนาะทองเนาะ
โดย
เอาก็สิบ่ได้เมื่อบ่วันนี้เนาะทองเนาะอย่ามันค่ำนะอย่าผลลงมา เราบ่ตื่นก็ เอามาให้อยู่ เนาะ ไปกินล้างมือไปกินไปละ ให้เท่าพรเรากินก่อน มีบ่เขากินนะ
นี่
เออ
เขาหนึ่งไว้ให้เรา
บ่เออรู้จักควมหนึ่งไหม
ถ้าเราบุญหนึ่งกะบ่ได้กินข้าวแหละ
อืม
แต่ต้องได้หนึ่งเอง
เป็นละเด้
หากระเป็นบ่หนึ่งเขานะ
เป็นจะโดนเลย
เออ กันนึงฮะ เอากินพร เรืออะไรจังไว้ให้เราลงผงหันนางทองแค่ห้อยให้พร้อม อู้นางทองอุตส่าห์แล้วเอามาเห็ดให้กิน
แต่ยังหัว
เนาะ
มาอื้อหาก็เป็นไง
เนาะ มักอื้อเด้ถามนางทองเราเอามาให้ข่อยเนาะอื้อนี่อยู่บ้านเราหลายหลายแม่เจ้าปู่
เอามาหามา
ลืมเอามาให้อันแน่ลุงพงเนี่ยเนาะ ให้เฮือนอ่อนน้อยอ่อนใหญ่
มาเอะ เป็นไงเรากิน
เที่ยวหน้าจะเอามาให้เราเลยเด้อ มาสามหมากก็พอเอาไงเอามาหลายมันหนัก
กิน
เนาะ
เห็นเฮะลายลายเฮือนคนก็เลยเอามาลาย
เออเห็นลายเฮือนเที่ยวหน้าคนละหมากก็พอเนาะ
หามา
เออบุญห่อเข่านี่เอาเออเอามาโลดเด้อมาเอื้อเด้อ เอามาโลดเอาเสร็จ
<laughs> เพราะเขาก็เป็นเลยเด้ลายหมากเลย
เฮ็ดบุญห่อเข่านี่แหละสิห่อขนมนี่
อยู่ไส อยู่ไสมาเอะ
โอ้ไปเบิ่งกว่า
หมากบักใหญ่บ่
ใหญ่เด้ แม่น้อยยังบ่ไปเบิ่ง
เออ
ข้างหลังงัวบ่กิน
บ่ งัวบ่ได้กินบ่อยู่ในสวนบ่
โอ้
นอก เอางัว
งัวควายบ่กิน
เอาคือว่าซั่นเนาะแบะเด้อซะบ่มีบ่
บ่กินมาเอือบ่กิน
มันบ่กินบ่เอาคือว่าซั่น
อืมเขาปลูกไว้กลางเดินยังบ่กิน หากอยู่ไห้เพิ่นแล้วปลูกเอาหัว เอาหมัวแล้วเฮ็ดเทียงบางเทื่อแล้วกลับไปนอนอยู่พุทธ
อีหลีบ่ทองเอาแล้วไปนอนกับไผแม่ตัวน่ะ
มา
<laughs>
<laughs> นอนกับน้อง
แซ่บบ่กินแม่ อันนี้มันกิโล โอ้เรื่องอะกี่แล้วก็ กิน กินข้าวกับหอยหั่นบ่บางแรงนี่กะ เอาไข่ข่อยให้ได้ซะ
กินไข่เลย
หมดแล้วบ่ไข่ข่อยให้นะ ยังอยู่ เออเอาเอา กิน ข่อยสิได้เมื่อสิ เงินค่านี่ให้ไผสิเมื่อเอาให้
สิบวิทเอาคือเก่าหั่นแหละ
เออ เมื่อเอาแล้วก็มาให้มันก็แล่นมาเมื่อเอาแล้วก็ย่างมาเนาะทอง
สิย้าน
อืมสิย้านหยัง
มันยังบ่ค่ำเนาะบ่ย่านไปได้แล้ว
อืมมันยังบ่ค่ำฮะ
มันมืดจะย่านอยู่
มันมืดแล้วพ่อแซงอีกบ่
คือมัน
บ่แม่น
<laughs> หลุดจะช้องเด้
เลขพรเพาะน่ะ
หลับเลยบัดนี้
สุดน้ำกับพ่ออันบ่
เพื่อพ่อผ่านเลยนะ ไม่พ่อไปพุ่นเลย
อ่ะคำแห้งบ่ตอนพ่อนะ
ทำเจอแม่ลงมาถึงเฮือนแม่น้อยเนี่ย
6 โมงบ่
ป๋าคำได้โหมืดแล้วเนาะ
7 โมง
8 โมง
8 โมง
8 โมงค่ำได้ทองเนาะ
ทำ
8 โมง
ห้าลูกกิน
ฮะ ไปหาเขียดหากบกินเลย
เลี้ยงมันได้ค่ะ <laughs> บ่ไปบ่ได้
บ่ไปบ่ได้นะเลี้ยงมันเลยเนาะ
บ่ไปก็ออกฮอนโต
คือบ่ถิ่มลงน้ำบ่
ไปหาเจอก็หา
ไปใกล้ๆได้ทองให้ไปอันไทยผู้ได้มึงฮะ มึงจะมันพรมึงอยู่มึงฮับบ่พร
<laughs> บ่หับ
บ่ฮับกันนี้แล้วแหละเนาะ
มีแต่บัตรหลวงปู่
หลวงปู่ปอนเพิ่นจนเมื่อแล้ว เพิ่นบ่ได้อยู่
เห็นในนะบัตรฮะ
มาเอาเงินค่าทานเลย เสื้ออะไรคือบ่ซักแหน่พรเอ้ย เออ เอามาโลดให้โลด โห้ยบ่น้ำตาล โห้ยบ่พร
โหอยู่
โห้ยใส่ให้แน่น้ำตาลเออเอากิน โห้ยน้ำตาลให้ไป ทองอยู่นี่แล้วเราบ่ได้อึดของกินของยากเอาสบาย สะอาดแน่เลยอยากจะให้ไปลงไปหาก็อาบน้ำอาบในอนามัยเนี่ยพอเลย โอ้ยใส่เออใส่หวานหวานโลดทองเลย หวานเลยบ่
เป็นพ่อแม่เขาตัดผมให้หนูนา
ฮะ
เป็นพ่อแม่เขาตัดผมให้หนูนามาเลย
บ่
ตัดไปจังซี่แหละ
เออเอาเงินให้ก่อน ค่าทานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเงินค่าทานเพิ่น 25,000ไดพร 21เบิ่งเด้อ เอาเงินให้ก่อน นี่อ่ะ ทำใบนี่ไปอ่ะ25เอ้า ค่าทานกระสอบหนึ่ง สิลงเมื่อเลยบ่เนี่ย
เออ
ย่านเนาะคำแล้วกัน <laughs> บ่กล้าเลยเนาะพรเนาะเมื่อคำแล้วกะ
พ่อสุดท้องเลยอยากลาบแล้ว
เออไปไปล่ะไปวันนี้ไปอาบน้ำอาบในเด้อเมื่อน่ะเอาลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่จ้าทุกคน